สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้พี่ติ๋มจะพามาทำไข่ลูกรอกนะคะ เอาไว้สำหรับใส่กับต้มจืดนะคะ นี่ค่ะ พี่ติ๋มก็ใส่กับต้มจืดทำให้เบลลี่ทานนะคะ โรยกระเทียมเจียวนิดนึงนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ พี่ติ๋มก็ใช้ไข่ยี่สิบใบนะคะ ก็จะตี ตีให้ไข่มันแตกนะคะ ตีหรือว่าคนๆไปเรื่อยๆนะคะ พยายามอย่าให้เกิดฟองนะคะ ใส่เกลือนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ คนไปนะคะ การใส่ซีอิ๊วดำ เอ้ย การใส่ขอโทษค่ะ การใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ มันจะทำให้สีของ เอ่อ ไข่ลูกรอกเปลี่ยนสีนะคะ สีไม่ค่อยสวย พี่ติ๋มก็ใส่แค่เกลืออย่างเดียวนะคะ ตีเสร็จแล้วก็เอามากรองนะคะ เนื้อไข่ลูกรอกก็จะเป็นเนื้อเนียนๆค่ะ ค่ะ ต้องกรอง กรองทุกครั้งนะคะ เราจะได้ไข่ลูกรอกที่เนื้อเนียนแล้วก็มัดไส้นะคะ ใช้ไม้ ขั้นไว้นะคะ หักหัวท้ายนะคะ ไม้จิ้มฟัน มันจะทิ่มไส้แตกนะคะ ค่ะ ก็กรอกไปแบบนี้เลยค่ะ ก็ได้ ได้หนึ่งขดนะคะ พี่ติ๋มได้ไข่ยี่สิบใบนะคะ ประคองใส่จานนะคะ เพราะว่าหยิบยากต้องเอาจานมารองค่ะ ใส่ในน้ำต้มนะคะ น้ำต้มไม่ให้น้ำเดือดนะคะ ต้มด้วยไฟอ่อนนะคะ ต้มด้วยไฟอ่อน พี่ติ๋มก็ต้มประมาณสี่สิบนาทีนะคะ ค่ะ ต้มไปเรื่อยๆนะคะ ถ้า ถ้าใช้ไฟแรงเกินไปนะคะ เอ่อ ไส้จะแตกนะคะ ต้อง ต้องใจเย็นนิดนึงนะคะ ใช้ไฟอ่อน นี่นะคะ เริ่มสุกแล้วค่ะ สังเกตดูเลยน้ำพี่ติ๋มจะไม่มี จะไม่เดือดเลยนะคะ เวลาสุกมันก็จะเปลี่ยนสีนะคะ ให้สังเกต นี่ค่ะ พี่ติ๋มก็ใช้ไฟเบอร์ สี่จุดห้า นะคะ ไฟพี่ติ๋มมีถึงเบอร์สิบค่ะ นี่สุก สุกแล้วนะคะ วิธีเช็ค ว่ามันสุกหรือยังนะคะ ก็ใช้นิ้ว นะคะ กดดูนะคะ จิ้มจิ้ม ดูมันจะ เนื้อไข่ลูกรอกมันจะเด้งๆนะคะ ค่ะ แบบนี้นะคะถือว่าสุกแล้วค่ะ เวลาตักขึ้นก็ต้องระวังนะคะ พี่ติ๋มก็ใช้จาน จานรองนะคะ เอาลงไปค่อยๆตักขึ้นนะคะ นี่นะคะ สุกแล้วสีสวยมากค่ะ แล้วก็มาตัดเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ แล้วแต่ชอบนะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ พี่ติ๋มก็ หั่นแล้วก็จะนำไปต้มนะคะ เพื่อจะใส่ต้มจืดให้ลูกทานนะคะ ก็หั่นชิ้นพอดีคำนะคะ แล้วก็นำไปต้มอีกทีนึงค่ะ นะคะจะ พอเรากรองแล้วมันจะได้เนื้อ เนื้อไข่ลูกรอกที่เนียนสวยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไป ใส่กับต้มจืดกันนะคะ ตักออกให้หมดนะคะ พัก พักในน้ำเย็นธรรมดานะคะ พักในน้ำธรรมดานะคะ ก็ดูไป นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ใส่ ใส่เส้นหนึ่งก็ได้เยอะอยู่นะคะ นี่ค่ะ ทำให้เบลลี่ทานนะคะ ไข่ลูกรอกค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ